สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สิพากันปลูกผักค่ะ มาแล้วก็มาปลูกผักเด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ จะปลูกผักจะเอาดินออกแล้วก็สิเอาดินใหม่มาใส่ <laughs> ตัวนี้ออก เอ้า ça tu peux enlever อ่ะ
Ouais, ouais.
เปลี่ยนดินในการปลูกผัก ปลูกฟักเอาเอามาจากอันประเทศสวิตเซอร์แลนด์เด้ ผักเอามาจากสวิตแต่ว่ามันจะ มันจะปลูกได้บ่ นะชูๆ on peut planter les légumes suisses ou pas, tu vois.
Alors là,
On va essayer.
Ce qu'il faut faire en tout cas, c'est qu'il faut arroser tous les jours. Alors, sinon, sinon c'est foutu.
Ouais.
Hein. Ah ouais.
T'as vu, il y a racine qui vient ici.
Mais là, je sais pas si j'avais mis le, le plastique à celui-là.
Je ne sais pas.
Non,
Non, hein.
non.
Comment on fait? On fait un plan ici?
Faut mettre le plastique. <laughs> D'accord.
<laughs>
D'accord, d'accord. Ben, ben non, euh, il faut, il faut simplement mettre le plastique là, là, celui-là, et puis c'est tout. Ou on essaye encore un coup sans le plastique, puis on s'en fout, je sais pas.
On va planter l'autre. Celui-là, on plante autre chose.
Non, je vais mettre le plastique tranquillement.
มาหอดกับบ่อึดแนวเฮ็ดดอกค่ะ มาหอดกับบ่อึดแนวเฮ็ด <laughs> พี่นี่ก็บ่ได้เฮ็ดดอกเพราะว่าอั่น พี่นี่เฮ็ดแผลใหม่ๆเนาะ อันนี้ก็ยืนเบิ่งเพิ่นแล้วก็ท่าปลูกอย่างเดียว <laughs> พี่นี่ก็ท่าปลูกอย่างเดียวค่ะ
Parce qu'en tout cas, là, ça avait bien, bien donné. Puis là, on avait déjà mis le plastique, là aussi.
Ouais. อือฮึ อือฮึ ต้นนี้ต้นผักแป้นค่ะ
Donc,
ต้นผักกุ้ยช่าย นี่สวยมาก งามหลายนี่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  ผักกุ้ยช่ายเต็มไปเลยค่ะ เนี่ย แต่ว่ามันเกิดต้นนั่น กระชายขึ้นมานำ ก็เลยจังใดเฮ็ดจังใดนี่ Ça on peut manger hein chouchou.
Ça, c'est quoi?
Ça c'est pour faire le curry.
Mais on n'en a pas euh, de- derrière au jardin?
Oui, on va enlever.
Ça, il faut enlever, ouais.
แล้วว่าให้เอาออกว่าสั่นต้นกระชายไหมคะ เอฟ ซี ค่ะ ต้นกระชายเอาออกว่าสั่น ออกเมื่อ
Puis ce piment, là, tu vas le laisser?
นี่กระชายเด้ค่ะนี่
Ce piment, tu vas le laisser?
เอ่อ non il faut laisser hein mais
Ah bah non, non, tu l'as déjà arraché.
นี่เอาไปถ้ากินค่ะว้าดกระชายหยังมาต้นใหญ่แท้
Hum, non, non. On peut le replanter? Je pense pas.
เนาะ
Non.
โอ้ยกระชายจะไปกินได้มื้อนี้มื้อนี้อาจสิกินกับป่นค่ะเพราะว่าอันอาจสิกินกับโอ้ยลกบ่ได้นี่ลกออกเลยเนาะค่ะเนาะมันมีหัวมันแล้วความสิเกิดเนาะค่ะเนาะออกได้แล้วค่ะกระชายค่ะกระชายนี่ก็เฮาก็สิไปล้างเนาะค่ะล้างแล้วเฮาก็สิไปถ้ากินกับอันอ่าซุปหน่อไม้ค่ะพี่นี่สิไปซื้อหน่อไม้มาซุปนี่ดูค่ะดูหัวมันค่ะบ่แม่นว่าธรรมดาเด้เพราะว่าพี่นี่ใส่อันใส่ปุ๋ยหมักเนาะเต็มมีเยอะแยะเลยนี่สวยมากสวยสวยสวยเนี่ยเอาไปไว้เอาไปไว้เอาไปไว้ในครัวค่ะเดี๋ยวแฟนพี่นี่บ่เห็นแล้วเราสิตำกล้องพี่นี่ล่มบ้านพี่นี่อ่าโอโถงแล้วก็แล้วก็ต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะโมเมนว่าไม่ใช่ว่าพี่นีไม่มีอะไรจะอยู่จะกินเด้แม่แม่ยาสิมาวางสิพี่นี่บ่ได้ค่ะพี่นี่เลี้ยงลูกเราดีคือหยังนี่พี่นี่เลี้ยงสามีดีคือหยังนี่เด้ค่ะโมเมนว่าธรรมดาบ้านหลังโอโถงมีหยังให้อยู่แบบให้กินให้อยู่สบายไหมคะไปอยู่บ้านเพื่อนแค่สองเดือนแล้วมีปัญหากับพี่นี่เหรอมันบ่สมควรสิมาว่าพี่นี่สิไม่สมควรที่จะมาว่าให้กันแบบนี้เด้อเหลือมือเดียวสิกลับเป็นใจจังมาว่าให้เฮาค่ะ เอฟ ซี ค่ะไม่ได้กันเถอะ เพิ่นอาจสิไปเว้าว่าเพิ่นเป็นผู้สร้างนั่นแหละ เพิ่นอาจสิไปเว้าว่า สร้างนำกันบ่แม่นเด้ค่ะ ของที่นี่ทั้งนั้นเลย ของเราสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ซ้ำจ้ะ มันเป็นจั่งซั้นค่ะ ล้างถ้วยก่อน ย่างเข้าไปในครัวยามใดก็ย่างเข้าไปนำก้น ย่านตั้งแต่เฮาไปหยิบของใช้ที่ว่าบ่ได้อนุญาต นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะสามีก็อันแม่ย่าก็ได้ ไม่เห็นหน้าอีกแล้วนะคะถ้าเป็นงานครอบครัวก็โอเคเห็นอยู่เพราะมันหลายคน ถ้างานครอบครัวเพิ่นที่นี่ก็สิบ่สนใจ บ่สนใจเรื่องแม่ย่าทั้งสิ้นนะคะ ข้อยบ่นับถือเจ้าพ่อ เป็นแม่ผัวก็จริงนะคะ แต่มาใช้สิทธิ์ด่าเราแบบไม่มีแบบ หัวนอนปลายเท้าไม่ได้ สิมาใส่สิทธิ์ด่าเฮาแบบคือขี้ขาบ่แม่นเด้ค่ะ เพราะว่าพี่นี่ก็เป็นคนผู้หนึ่งคือกันในบ้านนี่ แฟนพี่นี่ก็เครียดแทนพี่นี่อยู่เด้บ่แม่นว่าบ่เครียดค่ะ เอฟ ซี ค่ะไปเฮาไปเบิ่งสามีเฮ็ดอิหยัง เราเอาดินออกเบิดเลย เราเอาดินออก เอาดินออกหมดนะคะ เจ้าพลาสติกใส่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เพราะว่าหากไม้มันเกิดขึ้นมาแหม <laughs> รากไม้มันเกิดขึ้นมาอยู่ในท่อนี่ จะเอาดินออกหมด แล้วก็จะเอาดินมาใส่ใหม่ ปานนั้นเด้ค่ะบ่แม่นว่าเฮ็ดธรรมดา ต้นนี้พี่นี่เอามาใส่ใหม่ๆนี่ เห็นบ่คะ เห็นไหมคะ เอามาใส่ใหม่เกิดใส่เซ้ยเลยค่ะ เดี๋ยวพี่นี่สิไปหาแนวมาหนีบก่อนค่ะ เฮ็ดคักปานนี้เด้อค่ะ ทำคักปานนี้เด้อค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เอาออกเอาออก ใบไม้ติดก็เอาออกนะคะ บ่ท่านอยากเฮ็ดปานใด พี่นี่บ่ท่านอยากเฮ็ดปานใดค่ะ แต่ว่าก็ให้แม่บ้านไปเฮ็ดซะก่อนก่อนนี่ เดี๋ยวพี่นี่ก็ โอกาสได้ก็สิเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มันเข้ามาติดเนาะเวลาลมมามันก็ตกลงใส่นี่เนาะ เราก็ต้องเอาออกแต่ว่าเอามือไปจับไม่ได้นะคะ หนามปักมือนะคะ หนามปักค่ะหนามปัก I love you.
<laughs> Me too.
Me too. <laughs> โอเคค่ะ สาวอุดรคนโกพี่นี่เมียฝรั่ง nsp channel ก็จะได้จบคลิปเนาะค่ะเนาะยาวแล้วค่ะยาวแล้ว อ่า คลิปละคำค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คลิปละคำดิน ภาษาฝรั่งเศสว่า terre terre คือดินค่ะ เอฟ ซี ค่ะ la terre คือดินนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีที่รัก
สวัสดีครับ
<laughs>